สำหรับใครที่อยากดู Nakroth เกมตามเนี่ยว่ามีวิธีการเล่นการเดินเกมยังไงให้มีโอกาสพลิกกลับมาชนะได้เนี่ยสามารถดูคลิปนี้ได้เป็นแนวทางเลยนะครับแล้วคลิปนี้อยู่ใน rank คอน 18 ดาวนะครับอ้อถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยผมขอฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครมีข้อติชมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับโอเคไปรับชมคลิปกันเลยครับ เย้ Nakroth Dimension ที่ผมเล่น skin Dimension เนี่ยก็คือแบบว่าผมกด 5 นะครับแล้วมันเป็นกิจกรรมแชร์ skin เนาะก็คือถ้าเราเล่นกับเพื่อนที่มี skin ไหนเนี่ยก็คือเราจะสามารถเล่น skin นั้นของเพื่อนได้นะครับ ก็เป็นไง เย้ปลดบาร์ไปทีดิ เล่นแบบ taste ดีซะหน่อยว่าเอ้ย โหอ้อยหยานไหวไหมเนี่ย อุ้ยเลน่าเช็ค โดนไหมโดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ยอุ้ยโดนทุบไม่เป็นไร มันเท่อยู่นะเนี่ยแต่ว่ามัน รู้สึกว่าตัวมันหนาๆไปวะไม่เหมือนแบบว่า ไม่เหมือนแบบไอ้ Nakroth สายฟ้าที่ผมเล่นนะ แต่ว่าเห็นเขาว่าแบบเล่น skin นี้แล้วมันแรงใช่ไหม รู้สึกว่ามันจะรู้สึกแบบถึงความแรงอุ้ยออยเวท ออยเวทป่ะ กันได้ไหมนะ กูไม่น่าได้ป่ะ แล้วเพื่อนไม่อยู่ด้วยโอ้โห sup ผมอยู่บนแบบนี้ก็เรียบร้อยดิ แบบนี้ก็เวทโดนเวทเรียบร้อยดิต้องเข้าคืนครับแบบนี้
どこもかしこも次元の力。
อุ้ยเพื่อนผมสุดไป โอ้โหสุดไป เชี่ย หายแล้วไง ทันไหมเนี่ย ทันไหมโอ้โหเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วไง อุ้ย อู้โดนตันโดนเรียตันโอ้โหลัดเลสไม่ได้เรียบร้อย โอ้อ้อยรับเละครับแบบนี้ เฮียแล้วไงชิบหายแล้วครับ
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
โอ้โห โดนเวทว่ะเอาตั้งแต่เวล1เลยเหรอ ก็คือคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ผมเอามาพากย์ทีหลังนะครับเพราะว่ามันกดเวลากดเล่นแล้วผมเปิดมาในเกมเนี่ยมันไม่ได้ยินเสียงผมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป Nakroth เกมตามด้วยนะครับก็มาดูกันว่าผมจะมี
これから
วิธีการเล่นการเดินเกมยังไงให้พลิกกลับมาชนะได้นะครับก็โอเค ตอนนี้เลเวล4แล้วอันนี้ขึ้นมาเล่นหยานนะรู้สึกว่าจะเล่นไม่ได้นะครับผมก็จะเล่น dark นะ เพราะว่าบูจะขึ้นด้วยครับเราลงไปมังกรเราไฟไม่ทันแน่นอนครับ
行け、アレス。
โอเค อันนี้ก็เข้าบูต่อเลย
俺の力にふさわしい。
รีฟาร์มครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเข้าเลสต่อหรือเปล่านะ เพราะคลิปนี้เป็นคลิปดองนะครับ เพิ่งรู้ตัวว่าแบบว่าต้องออกมาพากนะแต่รู้สึกว่าเขาจะเล่นหรือเปล่าแต่เลสเรายังไม่ขึ้นนะ
みなぎってくる。
อุ้ยเขาเล่นว่ะเขาเล่น ลัมเบอร์เจ็บครับลัมเบอร์เจ็บ อุ้ยอ้อยมา โอ้โห ไปฝั่งไหนวะเนี่ย ตีไปดูเลือดไปก่อนอุ้ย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  อ้อยมันแรงมาก อ้อยมันแรงมากอุ้ยมันเอาเลสต่อด้วย3ตัว อุ้ยเอลซูเล่นโอ้แวนเจ็บแวนเจ็บแต่แวน stack เต็มมาดิ อุ้ยแพนด้าโอเคเราได้ assist อยู่ครับ ยังไงเนี่ยอ้อยเนี่ย โอ้โหวัดอ้อยไม่ได้ว่ะ โอ้ยโดนชน ดูเลือดไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บนะเจ็บหนึ่งนะ ยังไงเนี่ย อุ้ยมันหลบโอ้โห อ้อยหลบ ulti ไปอยู่ข้างหลังครับ buff แดงหน้าตาเป็นยังไงวะเนี่ยเกมเนี้ย ยังไม่ได้สัมผัสคำว่า buff แดงเลย นี่โดนเบดยับโดนไป2ตัวละอุ้ย solo queue อุ้ยอ้อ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 ย ไหวปะวะ อุ้ยน่าจะไหวนะ2ตัว2ตัวอุ้ยแพนด้าล้มอุ้ยไหวนะเนี่ยอุ้ยชิบเอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโยน เชี่ยนึกว่าไหว ช็อตเมื่อกี้เป็นช็อตโยนนะครับอย่าหาทำตามนะเพราะว่าแบบ คืออ้อยมันได้เวทเราไงแล้วแบบว่ายังไงเงินเขาก็นำอยู่แล้วอุ้ยโดนเข้าบูต่อด้วย ชิบหายแล้วอุ้ยได้หยานนะเนี่ย หยานโอเค ก็อ้อยเขาแบบว่าอ้อยเขาเงินนำเราอยู่แล้วครับเพราะว่าเขาได้เวทเลสเรา2ตัวเนาะแล้วเขาแบบว่า สกอร์มันค่อนข้างตกไปอยู่ที่เขาค่อนข้างเยอะครับทั้ง assist ทั้ง kill เนาะแล้วแบบว่าไม่รู้ทำไมว่าตอนนั้นทำไมผมถึงตัดสินใจที่จะเล่นนะครับ ก็เป็นการตัดสินใจพลาดนะก็แบบพลาดทีเดียวนี่ก็คือยาวเลยครับเพราะว่า เกมตัวเขานี่ตัวค่อนข้างแบบต้นเกมโหดแล้วแบบว่า ต้นเกมโหดไม่พอมัน snowball ค่อนข้างโหดครับตัวเขา ไหนจะมีหยาน late game อีกอ้อยก็เก่งทั้งเกม แวนก็ต้นเกมนี่หนักจัดเลยตัวนี้ ยากมาก แล้วคือเกมนี้เราเนื่องจากว่ามันเป็นเกมตามนะครับรองเท้านี่ค่อนข้างจำเป็นนะเพราะว่าการขึ้นรองเท้าเวลาที่เล่นเกมตามเนี่ยมันจะทำให้เราแบบ split push แยกทำเลนแยกทำฟาร์มแบบเนี้ยมันจะทำให้เราแบบ เร็วนะครับแบบว่าไม่โดนจับง่ายขนาดนั้นนะ นี่ไงเห็นไหมโตโร่ยังยืนไม่ไหวอ่ะดูเหอะแวนเกมนำ โอ้โห รอรับป้อมเลยครับ
アレス、
โอ้โหไม่ถึงรถถังด้วย
みんなやっちまえ。
โอเคเรา save รถถังได้ครับ เก็บดิ รีแบบรีเรื่อยๆอ่ะ คลิปนี้ก็อาจจะแบบว่าเห็นผมรีบ่อยหน่อยนะ ไม่ต้องขึ้นแบบเจาะเกาะชิ้นกลางมาก่อนว่ะเพราะว่า ถ้าไม่ขึ้นนี่ไปขึ้นโอมิอาร์มนี่ยังไงก็ฟันเขาไม่เข้าอยู่แล้วครับต้องขึ้นแบบ damage อะไรสักหน่อยมาก่อนนะ โอ้โหอ้อยมันเอาอีกแล้ว
俺たちの次元の力の
อ้อยเล่นดีจัดเกมนี้
まだわからない
อุ้ยแวนเจ็บนะ ล้มหนึ่ง ไม่ไหวละ
アレス。
ลากไปหาอ้อยขนาดนั้น ตามดีกว่าป่ะ โอเค ได้บูแล้ว
力がみなぎってくるのを感じる。
เกมตามเนี่ยมันบูเนี่ยค่อนข้างจำเป็นนะสำหรับตัวเราเนี่ย ถ้าเราได้บูเนี่ยมันทำให้เราแบบ speed ง่ายนะ mana ไม่หมดง่าย มันจุกได้ง่ายอ่ะ มันมี cooldown เล่นกับ skill อ่ะ คือ cooldown มัน30 เปอร์อ่ะ บวกกับไอ้ดาฟาร์มอ่ะ ทำให้เราแบบ speed ง่ายนะ โอ้โห ดูอ้อยตัวเดียวดิมันเล่นโตโร่ โอ้โห รับเพื่อนหน่อยวะ
余裕だ。
ไม่ไหว ไม่ไหว อุ๊ย อ้อยจะตาย ไม่เอาดีกว่า รีดีกว่าวะ แม่เสี่ยงนะ โบเคนเลย ไม่ไหวยังไงก็ต้องเจาะเกาะมาก่อน ขึ้นโอมิอาร์มนี่ ไม่น่าฆ่าใครได้วะ
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ป้อมกลางเหมือนจะแตกด้วย โอ้โห ยับมาก เกมนี้ต้นเกมบอกไว้เลยว่าแบบยับมาก หน้าที่เราก็คือเนี่ยครับ ทำเลน หาพื้นที่ฟาร์มให้เรามีตังค์นะ เพื่อที่จะเข้าไปล้วงแวนให้ได้
弱者が次元の力をコントロールするなんて
แล้วก็แบบเรียหน้าแล้วก็รอเก็บอ้อยอะไรเงี้ยนะ
そもそも無理な話。
เราจะจนไม่ได้ครับ เราต้องหาพื้นที่เล่นหาพื้นที่ฟาร์มให้ตัวเองนะ เรียหน้า ได้นะ ได้นะ ได้นะเนี่ย โอเค เรียหน้าแข็งครับ ไม่น่ารอด โอเค อุ๊ย อ้อยโดนยก อ้อยโดนยก อ้อยเจ็บมาก
アレス。
อูไม่ถึงไม่ทัน อู้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร บูขึ้น ในเงินเราเริ่มกลับมาละนิดนึง แต่ก็ยังไม่เท่าอ้อยนะ
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
โอเคโบเคนเรามาแล้ว เห็นไหมป่าไม่เข้าเลยขนาดมีโบเคนโอมิอาร์มครับ เกมนี้ผมจะไม่ขึ้นดาบคีนะ ผมจะขึ้นเป็นดาบแดงนะครับเกมนี้ อุ้ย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 อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อุ้ยอ้อยมา โอ้โห อ้อยมา ขอแค่มันไม่โฟกัสเรา แต่มันเอาเราไง ไม่รอด
次元の力は
เดี๋ยวนี้บอกเลยว่าถ้าไม่ขึ้นรองเท้านี่หนีค่อนข้างยากครับ
全て俺がいた。行け。
อ้อยแล้วก็หยานเนี่ย แบบว่ามันตัวมันตามเราง่ายอะ เข้าใจว่าหยานมันตามเรายากนิดนึงนะ เนื่องจากว่าตัวเรา mobility มันสูงกว่า แต่ว่า อ้อยเนี่ยมันตามง่าย ถ้าเราขึ้นรองเท้ามาเล่นเกมตามเนี่ย มันจะทำให้เราแบบมีโอกาสรอดมากขึ้น เนื่องจากว่าเราจะวิ่งเร็วขึ้นนะ
次元の力の源は同じなんだ。
นี่แบบโตโร่
まだわからない。
เอาจริงโตโร่ควรปล่อย wave ลงมาให้ต่ำกว่านี้นิดหน่อยนะ เพราะว่ามันจะทำให้เพื่อนแบบ ทั้ง mage แล้วก็ carry นะได้ตังค์ด้วยนะครับ โตโร่เล่นสูงมาก
こんな数の次元モンスター
โตโร่นี่เป็นเพื่อนผมที่กลับมาเล่น RoV ด้วยกันนะ เพราะว่าเมื่อก่อนก็เคยเล่นด้วยกันแหละครับ เคยแข่งด้วยกันนะ อุ๊ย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 ไม่ไหว ไม่ไหว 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 เราเข้าแวนว่ะ อุ๊ยงัดไม่ข้าม โอ้โห อุตส่าห์ดักได้ คือเป็นอุ๊ยเรือหน้าพลาด
アレス、
โอเค
みんなやっちまえ。
คือเป็นเพื่อนที่เคยเล่นด้วยกันนะครับ แต่ว่าเขาเพิ่งกลับมาเล่นเนาะ แล้วแบบว่าเขาเลิกเล่น RoV ไปสักพักแล้วแล้วแบบว่าเขาตอนนี้เขาอยู่
弱者が次元の力をコントロールするなんて、
rank Plat ไงเขาตาม patch ไม่ค่อยทันนะ
そもそも無理な話だ。
อุ๊ยโอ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 ๊ยใจเย็นใจเย็นพี่ โอ้มีอาร์มด่วนๆเลย หาฟ้าไว้ก่อนวะ อ้อยอ้อยอ้อยพลาดงัด ดักโอเค
余裕だ。
มั่นใจไปหน่อยไหมมั่นใจไปหน่อยไหมเพื่อน
これから
ไปครับ เราต้องหาไปว่าหาพื้นที่ฟาร์มให้ตัวเองนะ
このエリアは俺が
ถ้ามีคนมาแล้วข้างล่างนี่เราได้ป้านนะครับ เนี่ยครับ การเล่น Nakroth เกมตามเนี่ย พยายามเล่นแบบนี้นะ อย่าไปกลัวนะ เพราะว่าตัวเราเนี่ยถึงแบบ เกมมันตามใช่ไหม ถึงเราเข้าไป fight กับเพื่อนนี่ ตัวเรามันก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
どこも
เนื่องจากว่าตัวเรามันเป็นตัวที่แบบต้องรอตัด carry หรือก็
次元の力の匂いが。
mage นะครับ ที่มันเป็นตัวแบบตัวสำคัญสำคัญของเขานะ แล้วแบบว่าเนื่องจากว่าตัวเราเป็นตัวแบบนั้นเนี่ยแล้วเราจนเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับ เราตีเขาไม่เข้าหรอก เราก็ต้องทำแบบเนี้ย หาพื้นที่ฟาร์มหาพื้นที่เล่นดึง space ให้เพื่อนอะไรแบบนี้นะครับ
あの女二人、
ตันปูเลย
こんな数の次元モンスター。アレス、
โอ้โห ไม่ได้
みんなやっちまえ。
พุ่งมาทีเดียวคือแรงมากเลยว่ะ โอ้โห มันคุมบูด้วย 5ตัวนะตรงนี้ น่าเสียบนนะ โอ้โห
弱者が次元の力をコントロール。
เหมือนจะกลับมานิดนึง แต่ก็กลับมายากอยู่อะ
そもそも無理な話だ。
ที่ต่อไปผมจะไม่ขึ้นดาบขีนะ เพราะว่าผมจะไม่หวังดวงแล้ว เกมนี้หวังดวงไม่ได้ ต้องเอาดาบแดงมาให้มันแบบ damage มันชัวร์ๆหน่อย แบนเจ็บครับ ไม่ถึง รอ ไม่ใช่ว่าเราจะไป split ได้ตลอดเวลานะครับ เราต้องอ่าน map ด้วยนะว่า
このエリアは俺が
เขาโผล่ map เท่าไหร่นะ ถ้าเราไป split มั่วๆนี่โดนจับก็เป็นโยน เอ้ย แวนเจ็บ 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 เข้าแวนนะ
余裕だ。
โอเค อุ้ย โอเค ได้2 kill อุ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอเค ฟื้น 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 เริ่มฟื้นแล้ว เริ่มฟื้นแล้ว เนี่ยครับ เราต้องรอแบบเล่นจังหวะพลาดนะ
アレス。
แล้วก็มาเอา object คืนนะครับ เพราะว่า Dark นี่ Dark สำหรับเกมตามนี่เป็นตัวที่ค่อนข้างจำเป็นในระดับหนึ่งนะ เพราะว่ามันทำให้แบบอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องกัน3เลนอ่ะ มันสามารถดึงให้เรากันแบบ สมมุติเขาทำ3เลนใช่ไหม เราก็แบบรับ2 เลนอะ
どこもかしこも
รับ wave 2เลน
俺の力にふさわしい。
เพราะว่า ไอ้คลื่น Dark เนี่ยมันจะเคลียร์ให้เรา1 wave นะ1เลน1 wave อุ้ย จบไม่น่าได้ครับ เพราะว่าทีมเขาจะเกิดแล้ว เราก็ ทำพื้นที่ของเราไป
アレス。次元モンスターと
เข้าหน่อยเข้าหน่อยโอ้โหคลิปตายมีตัวชน โอเค เดี๋ยวดับแดงเรามาแล้วตอนนี้เรา damage เราเริ่มคงที่แล้วครับ ตอนนี้หน้าที่ของเราคือ แวนเท่านั้นนะ
あの女二人が
เราต้องเอาแวนให้ได้
こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
ถ้าอยากให้ดีก็คือ เอาให้ได้หมดอะแวนแล้วก็อ้อยอะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ตีบ้านได้ไง มันไม่ใช่ตีได้มันตีค่อนข้างแรงครับ อย่างกับลิเลียมันตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ เงินเราฟื้นแล้วครับ อันนี้จริงๆผมควรจะปล่อยเลนบนแม่ก็เลนล่างนะแต่ว่าผมลืมปล่อย dark นะครับ มันก็เลยปล่อยกลางเนาะหรือผมลืมดูเวลาของ dark นะครับ เห็นไหม Nakroth เกมตามเนี่ยมันก็มีวิธีเล่นแบบประมาณนี้แหละครับ
弱者が次元の力をコントロールするなんて
เราทำเลนรอตังนะ อย่าไปเข้า fight ตลอดเวลานะครับไม่ได้นะ
そもそも無理な話。
รอเข้าจังหวะที่เรามั่นใจดีกว่าแล้วก็ที่เหลือเราก็เอาเวลาไปทำเลนของเราดีกว่าครับ แล้วก็พอเรามีตังค์เนี่ยก็รอตัดตัวที่สำคัญที่แบบมันหลุด position ออกมานะครับ รอตัวพลาดนั่นแหละ ว่า Nakroth มันเข้า fight มันทำอะไรไม่ได้หรอกครับ
どこがかしこも次元の力の匂いがするな。
ถึงมันทำได้มันก็ทำได้น้อยอ่ะ โอเคนะแล้วป้อมล่าง โอเคอ้อยไม่กัน เหลือ2บาร์เหรอ โอ้โอ้โห ตัน2ทีนะ
よし。
โอเค
行け、アレス。
ก็เกิดตอนนี้ก็เกิดละอีก100 กว่าบาท200 200นี่ก็เกิด ใช่ไหมคือถึงแบบเกมจะตามถึงผมจะแบบว่าดึงเลนเยอะแค่ไหนผมก็มาปิดทันนะดูจากสกอร์แบบ
あの女一人が
13ตัวนะแล้วแบบว่า
こんな数の次元モンスターも片付けられない。
fight รวมมา16 แต่ว่า fight รวมอยู่ที่เราเสือ13นะ เนี่ยครับเรารอมาปิดจังหวะที่สำคัญนะยิ่งแบบว่ากด5เนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายนิดนึงเพราะว่ามันจะได้คุยกับเพื่อนนะครับว่าเอ้ยเราจะ fight ตอนไหนเราไม่พร้อมนะเราดึง
アレス、
position เราทำ wave อยู่นะเราไม่ไหวเรา
みんなやっちまえ。
fight ยังไม่ได้เดี๋ยวเรารอปิดอะไรอย่างงี้นะครับ กด5มันจะง่ายกว่าหน่อยนะครับ
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
เพื่อนเล่นแต่เราทำกลางก่อนครับ ไม่น่าไหวหรอกไฟ35เอ้ยไฟ34อ่ะ ไปทำยาวๆครับ
行け、アレス。
รอตัวหลุดรอตัวหลุดมา อันนี้ตังพอเซ็ตอันนี้นะวิตัวหลุดโอเค แทงเขาหลุดนะ ตอนนี้ตังผมพอสับของแล้วนะสับแข็งสับเขียวแล้วนะ โอ้โห เพื่อนไฟงี้ก็โอ้โหเรียบร้อยดิดักเลย โอ้แวนมีเกิดไม่ได้ครับ
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
ต้องเซตแข็งเซตเคียวเวลาดาร์ก
まだわからないのか。
อุ้ยแวนไม่เคลียร์แวนไม่เคลียร์วาดนะ ผมรอเล่นเลย โอเคเราลาดาร์กได้
余裕だ。俺の
ต้องรอดต้องรอดเท่านั้นมีแข็งมีเคียว มีแข็งมีเคียว อุ้ยกดแข็งไม่ติด ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็ลาดาร์กได้นะลาดาร์กได้ไม่พอว่ะเพื่อนตัด wave กลางให้ด้วยสวยจัดแล้ว wave บนกับ wave ล่างเราค่อนข้างสูงนะครับเนื่องจากว่าเราเป็นคนทำ wave ไว้เนาะ มาในเวลาแบบเอาคืนแล้ว ทบต้นทบดอกอุ้ย จับหยานมาได้ อ้อยกับหยานไม่อยู่นะ จบได้เนี่ย มีสองเลน มีสองเลนนะ
あの女二人で
อยากได้ดาบคีว่ะ
こんな数の次元モンスターも片付けられない。
รู้สึกว่าคิดถึงดาบคีมากเลย ลิเลีย ลิเลียไหมล่ะลิเลียไหมล่ะเขากลับล่าง
あれ、みんなやっちまえ。
เว็บบนเว็บล่างชนครับ เว็บชนเลยเว็บชนหมดเลย หาจังหวะนะจะไปเข้าตีป้อมมั่วนะโดนลัมเบอร์ทุบออกหรือไม่ก็ยกนี่ตายนะครับ
これから
โยนเลยนะ
このエリアは俺が引き継ぐ。
วิโตโร่เปิดแบน อ้อยเข้าไปแล้วไปเลยจังหวะนี้ ไม่ล้มสักตัวแต่ได้บ้านคุ้มอยู่ เอลสุตีบ้านแล้ว ตีบ้านแล้วไปตีบ้านครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปการเล่น Nakroth เกมตามแล้วก็วิธีการแก้เกมให้มีโอกาสแบบพลิกกลับมาชนะได้นะครับก็ มีวิธีการเล่นประมาณนี้นะครับก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะแล้วก็แบบว่าถ้ามีข้อติชมคอมเมนต์ได้นะครับผมอ่านนะ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับอุ้ยกับ MVP แล้วเนี่ยอ่านอีก 0.1